โลกกว้างใหญ่ไม่ไปไม่รู้
สนับสนุนรายการโดย Canon G Series ใหม่ เปลี่ยนทุกสิ่งให้เป็นเรื่องง่าย
พี่โชคครับ สวัสดีครับพี่ครับ สวัสดีครับ ขออนุญาตแนะนำให้คุณผู้ชมรู้จักนะฮะ นี่คือพี่โชคของเรานะครับผมเป็นผู้ดูแลโครงการ
ครับ
G Garden แห่งนี้เลย
ครับผม
โหพี่โชคครับ ว่าแต่คือร้านกาแฟน่ารักมากเลย
ขอบคุณครับ
มีเมนูอะไรมาให้น้องๆ น้องเพชรและน้องเคิลได้ทานไหมครับวันนี้
เมนูจริงๆอาจจะเป็นเมนูคล้ายๆกับที่อื่น แต่ว่าเราจะมีความพิเศษคือเราเอาสมุนไพรจากในสวนของเราเนี่ยมาปรุงเข้ากับเมนูที่มัน
ปลูกเองเลย
ปกติ ปลูกเองครับ ตัวนี้เป็น
น่ารักมาก
ชาคารามิน
อ่าคารามินคุณคุณคุณเพชรเลยคุณเพชรเลย
คารามิ้นผมขอแล้วกัน และอีกอันหนึ่งครับโรสแมรี่น้ำผึ้งมะนาว
โรสแมรี่น้ำผึ้งมะนาว
อ่านะ
ตอนแรกเนี่ยผมมองว่า เอ๊ะมันจะขมหรือเปล่า มันออกหวานแบบหวานน้อยมาก แต่มีความสดชื่นแล้วก็มีกลิ่นของมิ้นท์ด้วย เ
ครับ
อืม
พราะมันคือมิ้นท์จริงๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
คารามินนี่คือมามาจากคารามายไหมครับ หรือว่าไม่เกี่ยว
เอ่อมันเป็นตัวมิ้นท์ชนิดหนึ่งเรียกว่าคารามิ้นท์
ครับผม
อ่า
ครับ
ครับผม
เราก็เอาตัวกลิ่นของมิ้นท์ตัวเนี้ยมาเติมในเครื่องดื่ม
ส่วนของผมคืออันนี้คือโรสแมรี่ใช่ไหมครับโรสแมรี่น้ำ
น้ำผึ้งมะนาว
น้ำผึ้งมะนาว
ครับ
เฮ้ยอร่อยมากเลยอะ
อ่าโอเคครับ เดี๋ยววันนี้มีกิจกรรมอะไรที่ให้เพชรกับพี่ไมเคิลได้ทำบ้างครับ
เอ่อเราจะสอนเรื่องของการปลูกตัวสมุนไพรพวกเนี้ย
เอ้า
อ่าพอปลูกเสร็จแล้วเนี่ย คุณก็สามารถที่จะนำกลับไปปรุงเองที่บ้านหลากหลายเมนูได้
อ่าได้ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปทำกิจกรรม
โอเคครับ
โอเคครับ
กันครับ
ได้ครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ เขาเรียกว่าหมวดของการทำกิจกรรมละวันนี้พี่โชคจะสอนอะไรครับเนี่ย
วันนี้จะมาสอนปลูกแบบง่ายๆเลยเราจะทำเป็นต้นแบบของฟาร์มในเมืองที่ใครก็ได้ที่เดินเข้ามาเนี่ยเดินกลับออกไปเนี่ยสามารถที่จะปลูกผักได้
วันนี้เราปลูกต้นอะไรครับ
เดี๋ยววันนี้จะสอนปลูกโรสแมรี่เดี๋ยวปลูกเสร็จเราก็จะไปพาไปทานพวกเครื่องดื่มที่ทำจากตัวโรสแมรี่
ซึ่งเมื่อกี้ที่ที่ผมทานไปไงท
ครับผม
ี่ผมดื่มไปครับโรสแมรี่อร่อยมากนะโอ้โหอยากปลูกละ
อ่าโอเคครับพี่โชคลงมือดีกว่าครับ
ตักดินใส่ในกระถางเลยครับ เรียบร้อยแล้วต่อไปเราจะเลือกกิ่งโรสแมรี่มามาปลูกอ่ะวิธีการเลือกกิ่งก็คือเราดูกิ่งที่มันสีน้ำตาลนั่นคือกิ่งมันมันมีความแก่แก่แล้วเราสามารถที่จะเอาไปปลูกต่อได้ แล้วก็ปักลงไปเลยครับ
ปักลงไปเลย
แค่นั้นแหละฮะ แต่ในช่วงแรกเนี่ยที่รากมันยังไม่ออกเนี่ยเราสามารถที่จะเอาไปวางไว้ในจุดที่มัน มีร่มหน่อยแล้วก็รดน้ำให้มันมีความชุ่มชื้นหน่อย
อ่ะสมมติอย่างนี้ปุ๊บก็คือ
อืมแล้วก็รดน้ำ
เราก็รดน้ำมันทุกวันแค่นั้น
ใช่ รดน้ำให้มีความชุ่มชื้นเพื่อเร่งให้รากมันงอกออกมา
อ่ะตอนนี้ก็คือผมถือว่าเป็นคนที่สามารถที่จะปลูกสมุนไพรได้แล้วหนึ่งหนึ่งหนึ่งชนิด
ใช่ใช่
ครับผมโอเคครับใครที่สนใจอยากจะมาเวิร์กช็อปอะไรแบบนี้
เวิร์กช็อป
ยังไงได้บ้างครับ
ก็รอติดตามทางเพจ Facebook เอ่อ G Garden Urban Farming and Farmer Connect ครับเราก็จะมีประกาศ
รับอะไรอย่างนี้
รับเรื่อยๆ
ครับผม
เนื่องจากว่าโรสแมรี่เนี่ยสามารถที่จะนำไปทำเป็นเครื่องดื่มทานได้ที่ผมทานไปเมื่อกี้นะฮะก็เดี๋ยว หลังจากเที่ยวเสร็จแล้วนี่ก็เดี๋ยวไปลองทำ ทานกันดูครับพี่โชคสอนด้วย
ได้ครับ
อีกหนึ่งเวิร์กช็อป
ครับ
ที่มาแล้วเนี่ยผมไม่อยากพลาดเลย
อันนี้ผมไม่อยากพลาดเหมือนกัน
ครับผมตอนนี้เราอยู่กับพี่
เคนครับ
พี่เคนสวัสดีครับ
สวัสดีพี่เคนครับ
ครับผมพี่เคนครับวันนี้สอนเพชรกับพี่ไมเคิลหน่อยครับว่าอยากจะทำน้ำแบบที่เราทานกันเมื่อเมื่อสักครู่นี้
ก็คือน้ำโรสแมรี่
น้ำผึ้งมะนาว
น้ำผึ้งมะนาว
ครับผมเขาทำกันยังไง
ถ้าดูจากตาเนี่ยผมดูแล้วเนี่ยวัตถุดิบเนี่ยก็คือจะมีโรสแมรี่เนาะแล้วก็มีมะนาวแล้วก็น่ามี
มะนาว
อันนี้โรสแมรี่ที่เราตัดมาจากสวนเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับเนาะ หนึ่งแก้วเนี่ยเราใช้ประมาณสองกิ่ง
ครับ
นะครับทีนี้เราตัดกิ่งหนึ่งด้านบนเนี้ยก่อนนะครับตัดออกมาก่อนเอาไว้สำหรับตกแต่ง
อือฮึ ครับ
แก้วด้านบน
อ่าตัดครึ่งหนึ่งก่อนเลย มีทำอะไรบ้างอีกครับผม
อ่าเดี๋ยวตวงน้ำร้อนไว้ก่อนเลยน้ำร้อนหนึ่งร้อยนะครับแล้วทีนี้สองอันนี้ตัดอีกอย่างละครึ่งเลยครับ
โอเคครับ
สามอันครับผม
อ่า
เทน้ำโรสแมรี่ที่เราแช่ไว้นะครับลงในแก้วนี้ได้เลยแล้วก็ใส่ลงในแก้วนี้ได้เลย
ครับ
เสร็จเรียบร้อยครับผม finish นี่คือ โรสแมรี่
น้ำผึ้งมะนาว
หากใครที่ได้มา G Garden ไม่ควรพลาดที่จะมาชาร์จพลังกับกิจกรรมดีๆ ที่ทาง G Garden จัดเตรียมไว้ เพราะในแต่ละกิจกรรมได้มีการแทรกการเรียนรู้ ผ่านประสาทสัมผัสทั้ง ห้า นั่นก็คือ รูป ผ่านการมองดอกไม้ใบหญ้าหลากสี รส ผ่านการชิม อาหารและเครื่องดื่มที่มาจากสมุนไพรในสวน กลิ่น ผ่านการสูดดมกลิ่นต่างๆของสมุนไพรและธรรมชาติ เสียงกับเสียงของธรรมชาติในเมืองกรุง และการสัมผัสผ่านลงมือทำกิจกรรมเวิร์กช็อปของที่นี่ แบบหนุ่มๆกำลังลงมือตอนนี้แหละครับ
วันนี้ก็ได้พี่เคนนะครับผมแล้วก็
พี่โชค
พี่โชคนะครับผมมาเป็นหัวหน้าในการเวิร์กช็อปให้กับพวกเรานะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับผม
ใช่ครับผมและ ครับผมครับและนอกจากกิจกรรมดีๆแบบนี้นะฮะคุณผู้ชมฮะสามารถที่จะเข้ามาเวิร์กช็อปก็ได้นะฮะหรือว่าที่นี่นะฮะที่ G Garden ก็มีการเปิดรับบริจาคเสื้อผ้านะฮะเพื่อที่ว่าเขาจะนำไปเป็นรายได้เพื่อที่จะไปแจกจ่ายรายได้ให้กับคนที่มีผลกระทบทางด้านโควิดอ่านะครับสำหรับผู้ชมคนไหนนะฮะที่มีความประสงค์นะครับจะบริจาคนะสามารถติดต่อทาง
อืม
G Garden ได้เลยนะครับผม
ครับผมนะฮะ
สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่โชคและพี่เคนมากๆเลยครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ นวดแรงๆเมื่อยมาก
ทำไมอ่ะ
เมื่อกี้คือตักต้นไม้โห
เดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อยเหรอเนี่ย
เมื่อย
โอ้โหนี่อย่างนี้เลยเดี๋ยวถ้าพี่เมื่อยนะเดี๋ยวสถานที่ต่อไปเดี๋ยวผมจะพาพี่ไปผ่อนคลายกันหน่อยดีกว่า
จริงเปล่า
จริงอ่ะแน่สนใจ
หลอกพี่หรือเปล่าอะ
ไม่หรอก ถ้าถ้าเกิดว่านั่งอยู่อย่างนี้เดี๋ยวจะไม่ได้จะไม่ทันเวลาไปตามผมมาด่วนๆเลยตามมาครับ
เอาไปเลย โอเคเอาไป
หากใครสนใจที่จะเดินทางมายัง G Garden สวนผักใจกลางพระรามเก้าสามารถเดินทางมาได้โดยใช้เส้นทางถนนรัชดาภิเษกและถนนพระรามเก้าหรือใช้บริการรถสาธารณะมาลงที่สถานีพระรามเก้าบริเวณหน้าห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลพระรามเก้าและตึก G Tower แล้วเดินมาด้านหลังก็จะพบกับตึก G Garden
มาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเพชรน้องพี่
อืม
นี่เพชรพาพี่มาคลินิกทำไมเนี่ย
อืม
เฮ้ยพี่บอกก่อนเลยพี่ไม่ได้ป่วยพี่สุขภาพดีแข็งแรงปึงปังฟิตฟิต
ครับผมผมรู้ว่าพี่เนี่ยแข็งแรงดีแต่ว่าวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาพี่เนี่ยมาผ่อนคลายด้วยแพทย์แผนจีนที่นี่เลยสรันคลินิก
แพทย์แผนจีน
ถูกต้องอ่ะ
ตรงๆเลยนะ
อ่ะ
น่ากลัวว่า ไม่ไม่ใช่คือพี่ไม่ได้เตรียมตัวอะไรมาเลย
ครับผมผมเข้าใจว่าพี่ยังไม่เตรียมตัวแต่ว่าพี่เนี่ยเตรียมตัวมาตั้งแต่บ้านแล้วโดยที่พี่ยังไม่รู้ตัว
จริงจริงปะเนี่ย
อ่าอ่า จริงเมื่อคืนนอนแปดชั่วโมงเนี่ยผมบอกให้นอนนอนพอไหม
พี่นอนเก้า
นอนเก้าเลยเมื่อเช้านี้ให้ลองท้องเรียบร้อยยัง
เรียบร้อย
อ่าแล้วเมื่อกี้ไม่ผูกผักเนี่ยจิตใจสงบยัง
สุดๆ
เห็นไหมเห็นไหมนี่แหละนี่แหละคือการเตรียมตัวโดยที่พี่ไม่รู้ตัวพี่พร้อมแล้วพี่พร้อมแล้วที่จะทำการผ่อนคลายที่นี่
เอาจริงปะเนี่ย โอ้โหแล้วให้พี่ทำอะไรบ้างอะ
เอ อ ก็เดี๋ยวนี้นะครับก็จะให้พี่เนี่ยได้ครอบแก้วแล้วก็จะมีการฝังเข็มด้วยผมรู้ว่าพี่อาจจะยังไม่เคยแต่นี่คือประสบการณ์ใหม่ที่พี่จะต้องมาลองดู
คุณหมอแนนครับคือว่าที่สรันคลินิกนะครับเปิดมานานมายังแล้วก็ รักษาอะไรบ้างครับ
คือที่เนี่ยเปิดมาประมาณสามปีแล้วค่ะ
อืม
แล้วก็รักษาก็เป็นฝังเข็มครอบแก้ว แล้วก็มีกัวซาหน้าใสค่ะ มีสปาตา แล้วก็จัดกระดูก
โอ
อืมโอ้เย้อะเลยนะ
เยอะ
น่าสนใจด้วย
น่าสนใจครับแล้วต้องเตรียมตัวอะไรบ้างครับก่อนที่มาใช้บริการแล้วก็ก่อนแล้วก็หลัง
ค่ะ
เพราะเมื่อกี้เพชรบอกผมว่าผมแน่นอนมาเพียงพอแล้ว
อืม
ค่ะ
มีอาหารรองท้องแล้วก็ จิตใจสงบสุขเนี่ย
ค่ะ
อันนี้พอหรือยังครับ
คือจะมีอีกข้อหนึ่งก็คือการสวมใส่เสื้อผ้าที่เหมาะสมแล้วก็สบายค่ะ อาจจะไม่รัดเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
อืมอย่างนี้เราเราก็ได้อยู่นะเออมันสบายสบายอะไรเงี้ย
ได้อยู่ครับเพราะว่า เราชิวๆอยู่แล้ว
อืม
ครับผมคุณหมอแนนครับแล้วก็คือคนที่มาใช้บริการเนี่ยครับคือมีข้อจำกัดอะไรบ้าง
เอ่อข้อจำกัดนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในเรื่องของสตรีมีครรภ์หรือว่าสตรีที่กำลังเป็นประจำเดือนอยู่อันนี้เราจะไม่ฝังเข็มให้ค่ะ
อืม
แล้วก็คนที่เป็นโรคมะเร็งโรคหัวใจ
อืม
แล้วก็หลอดเลือดแข็งตัว
ส่วนใหญ่นะฮะเขาจะเป็นแบบคนประเภทไหนอายุเท่าไหร่ประมาณไหนอะครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นออฟฟิศซินโดรมค่ะ เป็นพนักงานออฟฟิศทั่วไป แล้วก็ปวดข้อบ่าไหล่อะไรอย่างนี้ค่ะ
อืม อืม
แล้วก็ถ้าในผู้สูงอายุหน่อยนะคะ ก็จะมีปวดเข่า แล้วก็มาทำสปาตาค่ะ
นี่ไง พี่ไมเคิล
ครับ
ช่วงนี้ work from home ถูกปะ
จริง
นี่ไงเราก็รู้มีความแบบว่าออฟฟิศซินโดรมนั่งทำหน้าคอมอะไรเงี้ยก็สามารถเข้ามาทำที่นี่ได้เนาะเฮ้ยเหมาะมากๆในช่วงแบบโควิดแบบนี้นะ
ใช่
เฮ้ยผมตอนนี้ผมอยากผมอยากลุกไปนอนแล้วเนี่ยลุกอยากขึ้นเขียงแล้วครับ
<laughs> ก็ใจเย็นๆเราก็ต้องไอ้นี่ก่อนหาข้อมูลเพิ่มเติมนิดนึง
อ่า ได้ครับ
ครับผมแล้วในช่วงนี้อะครับมีมาตรการการป้องกันโควิดยังไงบ้างครับ
ก็ของทางสลันคลินิกนะคะ ก็จะมีตรวจวัดอุณหภูมิทุกครั้งก่อนที่จะรักษาเนาะแล้วก็คุณหมอแต่ละท่านนะคะ ก็จะมีตรวจโควิดตลอดค่ะ
ครับผม
แล้วก็จะมีการนัดจองคิวอย่างเงี้ยค่ะ เราจะไม่ให้ลูกค้ามาชนคิวกัน
อ่
อ
อาจจะต้อง
า
ืม
โทรนัดล่วงหน้าก่อนนิดนึงค่ะ
อืม
อ่า
ครับผมปลอดภัยแน่นอน
แน่นอนครับอย่างนี้วันนี้แปลว่าก็คือคุณหมอคงไม่รับลูกค้าแล้วเพราะว่าเดี๋ยวผมจะอยู่ทั้งวัน
<laughs> โอ้โห
เดี๋ยวผมกับเพชรก็คือจะอยู่ทั้งวันทำทุกอย่าง
ก็คือหลังเนี่ยเป็นรอยแก้วด้านหน้าก็รอยแก้วแบบทั้งตัวเลยแบบนี้เลยไหมเอาแค่หลังก็พอใช่ใช่ไหมครับมีโปรแกรมวันนี้มีแนะนำอะไรบ้างฮะ
ทั้งตัว <laughs> โอเค
ก็แนะนำเป็นครอบแก้วกับฝังเข็มก่อนก็ได้ค่ะ
ครับผมโอ้ย ครอบแก้ว
คือครอบฝังพร้อมกันหรือว่าทีละรอบ
คือฝังเข็มก่อนแล้วเราค่อยครอบแก้วอีกทีนึงค่ะ
อ๋อเฮ้ย
เออ
ใช่
ฝังเข็มนี่มันแบบฝังชุมีเรื่องช่วยเรื่องอะไรบ้างอะครับ
เออ
จริงๆเราต้องดูด้วยค่ะว่าคนไข้มาเป็นอะไรมานะคะ อย่างบางคนก็ปวดข้อบ่าไหล่บางคนนอนไม่หลับ
อืม
อืม
หรือว่าบางคนก็มีปัญหาอย่างอื่นนะคะอันนี้เราต้องตรวจ
อืม อ่า
ครับผม
ร่างกาย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องตรวจไหม
ใช่ ต้องตรวจ
เอางี้ต้องเห็นกล้ามผม
อ๋อไม่ต้องถอด
<laughs>
อ๋ออด
เสื้อค่ะ
เนี่ยคุณผู้ชมครับเนี่ยจะโชว์ตลอดเลยเล่นกล้ามมาอ่ะถ้างั้นตอนนี้พี่ไมเคิลก็พร้อมแล้วเด็
ค่ะ
แหมน้องพี่พี่พร้อมตั้งแต่หน้าประตู
โอเคอ่ะแล้วยังไงครับผมพวกเราสองคนพร้อมแล้วครับ
รบกวนเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนได้เลยค่ะ
โอเคครับอ่ะขอบคุณมากครับ
อ่าครับผม ผมครับ
ครับผม
หลังจากที่สองหนุ่มของเราได้รับการปรึกษาด้านสุขภาพไปแล้ว ทางคุณหมอก็แนะนำให้สองหนุ่มของเราแก้อาการปวดเมื่อย รวมถึงดูแลสุขภาพด้วยวิธีการฝังเข็มและครอบแก้วครับ โดยขั้นตอนการดูแลรักษา จะเริ่มต้นโดยคุณหมอ ใช้สำลีชุบแอลกอฮอล์เช็ดบริเวณที่หมอจะฝังเข็ม แล้วใช้เข็มตามขนาดที่หมอกำหนด ซึ่งส่วนใหญ่เข็มที่เราใช้หลักๆ จะมีความยาว สาม ขนาด หนึ่ง ชุน หนึ่งจุดห้า ชุน สาม ชุน ในส่วนของบ่าและไหล่นั้น คุณหมอจะใช้เข็มขนาด หนึ่งจุดห้า ชุน ฝังลงไปตามจุดต่างๆ ของเส้นลมปราณ และตามแนวกล้ามเนื้อ จากนั้นทิ้งเข็มไว้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที ในบางรายอาจจะต้องการกระตุ้นไฟฟ้าร่วมด้วย เเมื่อทิ้งเข็มไว้ครบเวลาที่กำหนด หมอก็จะถอนเข็มออก โดยตอนถอนอาจมีการกระตุ้นบางตำแหน่งเพิ่มเติม เพื่อให้ประสิทธิภาพในการรักษาได้ผลดียิ่งขึ้นครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นในส่วนของการครอบแก้วครับ คุณหมอจะนำสำลีชุบแอลกอฮอล์บิดให้หมาดๆแล้วจุดไฟที่สำลีนำไปวนด้านในแก้วเพื่อไล่อากาศออก โดยก่อนที่จะนำแก้ววางบนหลังคนไข้ หมอจะทาน้ำมันนวดตัว หรือ baby oil ก่อนเพื่อลดการเสียดสีของปากแก้วครับ จากนั้นหมอจะลากแก้วเพื่อคลายกล้ามเนื้อที่เรียกว่าการเดินแก้วหรือโจกวน จากนั้นตามด้วยวิธีการกระตุ้นการไหลเวียน หรือที่เรียกว่าสารกวน และวิธีสุดท้ายคือการวางแก้ว หรือหลิวกวน ขั้นตอนนี้จะช่วยในการขับระบายความเย็น และความชื้นออกจากร่างกาย ลดอาการปวดได้ คุณหมอจะทิ้งแก้วไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาที จากนั้นนำแก้วออกเป็นการเสร็จสิ้นการดูแลรักษาครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะหลังจากที่ฝังเข็มไปแล้ว
รู้สึกว่าเป็นเรื่องอัศจรรย์มากครับคือฝังเสร็จปุ๊บหายใจปูดปาดเลยนะ
ใช่
มันหายใจดีขึ้นเลยอันนี้อันนี้
อืม
ค่ะ
ช่วยใช่ไหมครับ
อันนี้ช่วยค่ะเพราะว่าบางทีอ่ะการหายใจเราจะเกี่ยวกับกล้ามเนื้อข้างหลังด้วย
แล้วก็ อ่าแล้วก็แบบที่แบบตอนแรกตึงๆปวดๆอ่ะ
ค่ะ
อืม
รู้สึกแบบมันคลายอ่ะแล้วคลายเร็วมาก
มันมันก็จริงนะเพราะว่าตอนแรกเนี่ยผมเป็นออฟฟิศซินโดรมแบบว่าผมก็นั่งเล่นเกม
ค่ะ
stream เกมอะไรเงี้ยแล้วทีนี้มันก็มีการปวดหลังแล้วพอได้ฝังเข็มได้เอาแก้วมาครอบ
อืม
โอ้โหตอนนี้คือแบบกระปรี้กระเปร่าแบบหลังแบบพร้อมมากที่จะแบบ stream เกมต่ออะไรเงี้ยเออ
จริงจริง
แล้วก็วิธีการดูแลนะคะหลังจากนี้ค่ะก็อย่าเพิ่งทานน้ำเย็นโดนแอร์หรือว่าตากฝนอาบน้ำนะคะเป็นเวลา สองถึงสาม ชั่วโมงค่ะแล้วก็ในเรื่องของสมมติว่าถ้าเรารู้สึกว่าระบมอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถทานยาพาราได้
อืม อ่าครับผมยังไงก็ขอขอบคุณคุณหมอแนนมากครับผมสำหรับวันนี้ครับผม
ค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับผมเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวกลับมาใช้บริการอีกแน่นอนนะครับผม
แน่นอน
อ่ะโอเคพี่ไมเคิลช่วงหน้ายังไงเอ่ย
ก็คือหลังจากที่พวกเราเนี่ยก็สบายสบายตัวกันแล้วเนี่ย
อืม
ช่วงหน้าเนี่ยเราจะไปหาร้านเด็ดๆปังๆเพื่อมาแจกคุณผู้ชมที่ชมรายการเราอยู่
อืม ครับผม
แล้วเดี๋ยวมาลุ้นว่าจะเป็นยังไงรอดูเลยครับ
ทางสรันคลินิกมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับแฟนรายการเมื่อไปรักษาฝังเข็มและครอบแก้วที่สรันคลินิกจากปกติราคา หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท เหลือ แปดร้อยห้าสิบ บาท จนถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เฉพาะแฟนรายการ The First Ultimate เที่ยวสุดโลกเท่านั้น ติดตามรายละเอียดได้ทางแฟนเพจ Facebook The First Ultimate เที่ยวสุดโลกสำหรับการเดินทางไปยังสลันคลินิกนั้น สามารถใช้เส้นทางถนนพระรามเก้าตัดใหม่ แล้วเลี้ยวเข้ามาในซอยพระรามเก้า ห้าสิบเจ็ด หรือซอยวิเศษสุขสาม ประมาณ ห้าร้อย เมตร ก็จะพบคลินิกอยู่ทางซ้ายมือครับ ดูแลสุขภาพกันไปแล้ว ช่วงหน้า สองหนุ่มจะพาเราไปยังร้านอาหารบรรยากาศเก๋ๆ ในย่านพระรามเก้ากันต่อ กับเมนู ดี ไอ วาย ที่ใครๆ ก็ทำอาหารมื้ออร่อยได้ด้วยตัวเองครับ
เราเป็นร้านอาหารบวกเฟอร์นิเจอร์ แล้วตอนนี้เฟอร์นิเจอร์เราเป็นวินเทจ สแกนดิเนเวียนวินเทจ บางชิ้นน่ะมันมีแค่ชิ้นเดียว มันก็เหมือนเป็น one of a kind
แล้วทำไมคุณกรณ์ถึงเอาเฟอร์นิเจอร์กับร้านอาหารมารวมกันนะครับ
ถ้าเราอยู่คนละที่เราก็ไม่ได้อยู่กับมันสองอย่าง